สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยนะคะ พี่น้องเห็นก็จะฮู้แล้วค่ะ พี่น้องวันนี้จะพามาทำหมูไข่พะโล้ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะซึ่งเย้าบ่ได้เฮ็ดโดนเติบแล้วนะคะ พี่น้องมื้อนี้เวียนมาอีกรอบนึงค่ะ อันนี้ก็คือไข่ไก่ค่ะ พี่น้องเป็นไข่ที่เย้าปอกขี้ให้ที่สุดตั้งแต่เฮ็ดพะโล้มาค่ะ เพราะว่ามันติดเปลือกค่ะก็จะมีหมูสามชั้นค่ะ อันนี้ก็คือรากผักชีโป๊ยกั๊กอบเชยกระเทียมพริกไทยค่ะ แล้วก็เต้าหู้ค่ะ พี่น้องนะคะก่อนอื่นค่ะ เราก็ต้องลงมือทอดเต้าหู้กันก่อนเลยค่ะเย้าบโฟกัสนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเข้ามาทอดเต้าหู้กันก่อนเลยค่ะเต้าหู้นี้แนะนำว่าให้หั่นทิ้งไว้สามสิบนาทีด้วยค่ะ เพราะว่าในตัวเต้าหู้มันจะมีน้ำถ้าเราไม่หั่นทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวมันจะกระเด็นสำหรับสาวๆแม่บ้านยุคใหม่ที่เพิ่นแบบว่าบ่ชินกับโดนน้ำมันนะคะ พี่น้องแต่ของเย้านี่มัน มันเฒ่าเกินแกงมันไม่ใช่จนชินละค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะหั่นทิ้งไว้สามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงได้เบิดค่ะ แต่ว่าบ่แม่นว่าหั่นแล้วมาทอดเลยมันสิกระเด็นค่ะนะคะ เราจะทอดเต้าหู้ให้เหลืองสวยทั้งสองด้านค่ะ เอาละค่ะพอทอดเต้าหู้ได้เหลืองสวยแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็จะเอาเครื่องโป๊ยกั๊กอบเชยรากผักชีลงไปผัดค่ะ นี่ค่ะผัดให้หอมค่ะ พะโล้ของเราด้วยค่ะจะบ่ใส่ผงพะโล้ค่ะพี่น้องเพราะว่าเยอะบ่ค่อยมักน้ำมันจะออกขุ่นๆนะคะจะใส่เป็นเครื่องเทศพวกนี้แทนค่ะ นี่ค่ะผัดให้หอมเลยจ้ะ ส่วนเต้าหู้นะคะพี่น้องที่ทอดไว้นี่ค่ะทำไมถึงต้องทอดเต้าหู้ เพราะว่าเต้าหู้มันเป็นเต้าหู้นุ่มนะคะถ้าห้าวลงไปต้มเลยค่ะ มันจะเละนะคะเพื่อนๆบ่ว่าจะเต้าหู้ แบบแข็งหรือแบบนุ่มแต่ว่าก่อนที่เอาไปเฮ็ดพะโล้ต้องทอดให้มันเหลืองสักหน่อยนึงค่ะ เพื่อให้เต้าหู้มันแข็งโตนะคะพี่น้องมันน่ากิน นะคะ เป็นพะโล้แบบง่ายๆบ้านๆด้วยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นใส่หมูลงไป ผัดหมูให้สะดุ้งไฟค่ะ หลังจากนั้นย่าก็จะใส่ไข่โอ้ยพี่น้องย่าอยากอายไข่เจ้าของเลยค่ะ เป็นไข่แต่เฮ็ดกับข้าวมาเป็นไข่งวดนี่คือต้มแล้วแบบบ่งามเลยค่ะพี่น้อง ใส่ซีอิ๊วดำทำสีค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวเพิ่มรสนิดนึงค่ะ อันนี้ใส่แค่ตอนผัดด้วยค่ะ ตอนเขาต้มเขาใส่อีกต่างหากค่ะ เยี่ยบกาคนแห้งค่ะ อย่างไข่มันแหลกพี่น้อง มึงไปหาไข่เย่าโอ้ เอาละค่ะ เอาสำนีก่อนนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเปลี่ยนหม้อค่ะ หม้อนี้นะคะ ตึบขยับอีกหน่อยนึง นี่ค่ะให้ย่าต้มน้ำไว้ ขยับให้พี่น้องเห็นก่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขยับเตาค่ะ เราก็จะเอาไข่กับหมูลงไป นี่ค่ะล้างกระทะใส่ลงไปน้ำค่ะ โอเค แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปเลย นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะใส่สองช้อนเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวเพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยนึง หนึ่ง สอง สาม พี่น้องก็ต้องย่านว่าเข้มค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลตัดความเค็มนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ พี่น้องจนกว่าหมูเฮาสิเปื่อยดีนะคะ เพราะว่าแต่หมูสามชั้นมันติดมันเห็นจักหน่อยมันก็เปื่อยอยู่แล้วค่ะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวเคี่ยวแล้วก็ค่อยช้อนฟองไปสามสิบนาทีค่ะ พี่น้องเดี๋ยวจะพามาใส่น้ำตาล สังเกตบางวันน้ำตาลเดี๋ยวบ่ใส่เลยค่ะ เพราะว่าใส่เลยตอนนี้มันจะรัดหมูเฮ็ดให้หมูเฮาแข็งกระด้างนะคะ ตอนเคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้จะช้อนฟองให้เบิ่งค่ะพี่น้องสำหรับใครที่ชอบผงปรุง เอ้ยไม่เป็นผงปรุงรสผงพะโล้ใส่ลงไปได้ได้จ้ะพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดตามยาวเพราะว่ายาวนี่บ่มัก เพราะว่าใส่ผงพะโล้แล้วน้ำพะโล้แล้วนี่จะขุ่นนะคะยาวก็เลยบ่ชอบยาวก็เลยเน้นเครื่องโป๊ยกั๊กอบเชยมากหน่อยค่ะ นี่ค่ะช้อนออก เอาละค่ะ ที่นี่เดี๋ยวเย้าเคี่ยวไปเรื่อยๆสามสิบนาทีเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกรอบนึงมาเติมน้ำตาลก็คือจบเลยค่ะพี่น้องละค่ะพี่น้องหลังจากเคี่ยวมาได้สามสิบนาทีค่ะเย้าก็จะใส่น้ำตาลค่ะเดี๋ยวจะใส่น้ำตาลปี๊บบวกน้ำตาลทรายด้วยค่ะพี่น้องบวกด้วยค่ะ <laughs> บวกน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆส่วนน้ำตาลทรายเย้าจะใส่ไปสองช้อนนะคะเพราะว่าอยู่นี้เขาจะเอาสกินหวานเข้มค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ผู้ใดบ่กินหวานคือบ้านเหย้าเด้อค่ะก็บ่ต้องใส่หลายแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องใส่แค่น้ำตาลปี๊บก็พอสำหรับคนชอบนะคะ ส่วนความเข้มความหยังก็ให้ชิมเอาค่ะเพราะว่าพะโล้เฮานี่มันต้องออกหวานๆเค็มๆนะคะมันก็สิแซ่บค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวเคี่ยวไปอีกจะข้าวหนึ่งค่ะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะเดี๋ยวจะตักเสิร์ฟใส่ชามให้ดูค่ะพี่น้องไข่พะโล้ร้อนๆกำลังอร่อยเลยค่ะเป็นวิธีทำบ่ยุ่งยากนะคะพี่น้องแต่ให้เสียเวลาเคี่ยวแต่ว่าถ้าบ้านใดกินหมูบ่ต้องเปื่อยแห้งเกินไปนะคะเคี่ยวจากสามสิบนาทีถึงสี่สิบนาทีก็กินได้เลยนะคะพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่มีแต่ผู้เฒ่าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนค่ะ ชิมใส่ช้อนด้วยค่ะพี่น้อง อืมหวานเข้มปลาแหลมนะคะพี่น้องเข้มนี่ยังอ่อนอยู่เดี๋ยวจะเพิ่มอีกหน่อยนึง เอาละค่ะที่นี่เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าหมูเฮาสิเปื่อยค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนเคี่ยวแล้วเรียบร้อยค่ะหมูไข่พะโล้ง่ายๆแต่อร่อยค่ะ ละค่ะพี่น้องหมูไข่พะโล้ค่ะหลังจากเคี่ยวไปจนหมูนุ่มนะคะพี่น้องนี่ค่ะเราก็จะได้หมูพะโล้ที่รสชาตินะคะหวานหอมอร่อยค่ะพี่น้องพี่น้องจะว่าหวานอีกแล้วกับเขาบ้านนี้นะคะที่นี่ค่ะพะโล้นี่เขาจะกินแบบหวานนำเลยค่ะหวานนำเค็มตามค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้หวานปลาแหลมจนแบบเป็นขนมหวานนะคะแต่ว่าสหวานมากกว่าเค็มนะคะพี่น้องนี่ค่ะรสชาติจะหอมปวยกักอบเชยอุ้ยตายแล้วมือไปโดนนะคะแล้วก็เต้าหู้นุ่มๆค่ะแล้วก็หมูสามชั้นหอมๆอร่อยๆค่ะพี่น้องนะคะเป็นเมนูง่ายๆค่ะนะคะเมนูนี้นะคะพี่น้องลูกไส้โปรดปรานหลายค่ะคิดฮอดลูกเด้ค่ะพี่น้องนะคะมีโอกาสกลับบ้านจะไปเฮ็ดให้ลูกกินค่ะนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะพี่น้องมาจ้าเมื่อกี้เขานี่กันค่ะหมูไข่พะโล้ง่ายๆเหมือนบ้านสไตล์เย้าคือเก่าจ้า